I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits กันอีกตามเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมา สุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่นะตอนแรกคือกะจะมา หานั่นแหละกะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ อ่าฮาคิสังเกตนั่นแหละเออแต่ ก็ไม่ทันก็เลย ว่าเอาแค่ สุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำคลิปอ่า ไอหาฮาคิสังเกตนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านู้นก็อาจจะเป็น ทำดาบเชียงครูดนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ตีบอสนะคือบอสมันตายไปแล้วนะพอไม่มีบอสผมก็สุ่มได้ผลไม่ดีเท่าไหร่นะคือ มันต้องตีบอสก่อนนะถึงจะได้ผลดีนะผมได้ผล smoke นะ แล้วผมก็จะตามหาคนแล้วก็เอาผลให้กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องไปดูเกาะแรกกันก่อนเลยเออ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะแรกกันก่อนเลยนะครับผมจะเดินทางด้วยการใช้เรือนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเดินทางไปเกาะแรกนะเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ถึงสามสิบไลค์เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าผมอาจจะเอารหัสแจกก็ได้นะตอนแรกผมกะจะแจกรหัสนี้แหละแต่ก็ เก็บไว้ทำคลิปดีกว่าเพราะมันไม่ได้ทำอะไรเยอะนะก็เลยเก็บไว้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเราก็มาถึงเกาะแรกเลยนะโอ้เสียงรถเข้าอีกแล้วเฮียแล้วมาถึงเกาะแรกแล้วนะดูท่าน่าจะไม่มีคนนะครับผมแต่ผมก็น่าน่าจะเดินทางไปที่เกาะ เกาะลิงกันใหม่นะเราไปดูเผื่อเขาอยู่เกาะลิงอยู่เกาะกลางนะครับผมก็ไม่มีคนจริงๆด้วยนะครับผมก็ แจก รหัสที่มีผลถาวรดีกว่าไหมไม่ได้ทำคลิปนะเออไม่ว่างนะช่วงนี้ไม่ได้เล่นนะคือทำพอวีซีนะเออใครอยากดูผมทำพอวีซีมั้งครับเดี๋ยวผมสอนครับผม ใครอยากดูผมทำพอวีซีช่วยเมนไว้นะเมนไว้เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะมาสอนก็ได้นะครับคลิป คือรหัสนี้มีเงินม่วงอยู่แสนกว่าเลยนะเออ ไม่ได้เล่นนะก็ เดี๋ยวเราไปเดินทางไปที่เกาะ กลางกันดีกว่าเดี๋ยวไปเดินทางไปที่เกาะกลางเลยเดี๋ยวรู้เรื่อง เราก็จะออกเดินทางไปที่เกาะกลางกันเลยนะครับที่ผมพูดอาหายมาไปไปประมาณนี้คือ ผมจะเอา นาทีนะเอาชั่วโมงอ่ะเออ ผมมีโฆษณาได้เออก็ประมาณนั้นแหละก็เดี๋ยวก็ไปดูที่เกาะกลางเลยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแจกรหัส เป็นขอเป็นวัน อาทิตย์หน้าแล้วกันนะขอเป็น วันวันวันจันทร์หน้าเออเดี๋ยวผมขอไปสุ่มรหัสก่อนนะช่วงนี้ผม ทำอุปกรณ์ฟักไข่อยู่นะคือซื้ออุปกรณ์ฟักไข่ไปเยอะแล้วก็ ต้องทำด้วยใครอยากดูผมทำอุปกรณ์ฟักไข่กันได้นะผมผมมีคลิปให้ดูนะเออ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็เกาะกลางก็ไม่มีคนอีกแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะเดินทาง ที่เกาะลิงโดยการใช้แดบนะฮะแดบแดบแดบนะครับ ก็แดบไปเรื่อยๆนะ จนถึงเกาะลิงนะครับผม แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับที่เกาะลิงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะไปดูคนผมเห็นคนนึงนะใช้ผลน่าจะเป็นผลลักษ์เลยเห็นขี่ขี่โดฟามิงโก้นะเออผลลักษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ก็ผมจะให้เขาพาไปหาคนนะเออ เห็นก็ตีไอโนอยู่คิงมังกี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปช่วยตีนะ ตอนแรกว่าจะให้เขานะแต่เขาอยู่อันดับหนึ่งของบอร์ดเลยนะเออ ก็ไม่ได้ให้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาแจกรหัสหรือผมจะมาทำอะไรก็ฝากดูกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้รหัสก็ไม่ต้องเสียใจนะแต่มันจะมีให้ดูเรื่อยๆนะรหัสอ่ะเออ ก็ เขาโกรธผมด้วยนะผมไฟฟันโดนก็ทีเองนะเออเดี๋ยว ประเด็นคือเขาโกรธผมนะคือผมไปฟันโดนนะตอนแรกเขาจะพาผมบินไปนะ <laughs> ผมฟันโดนนะอย่างฮาเลย <coughs> ก็เดี๋ยวผมก็จะไปกับโดฟามิงโก้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปนะไปหาคนกันเดี๋ยวจะใช้นกบินไปนะครับจากการใช้เรือเราจะลดการใช้เรือนะ แล้วก็ ก็ย้ำเรื่องเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันหน่อยนะครับผมคลิปหน้าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมอาจจะแจกรหัสอีกนะครับผมก็กดไลค์ไว้เผื่อจะได้เป็นคนแรกที่เข้ามาดูนะครับเผื่อจะได้รหัสนะคลิปที่แล้วรหัสอยู่ที่ ตรงสุ่มผลกับตรงกรอบบาคีเออใครใครน่าจะได้คนแรกไปแล้วแหละเขาอาจเห็นครับเพราะผมใส่ไปแค่วิเดียวนะแบบฟุบๆไปนะ ก็ผมแล้วก็กลางแล้วนะผมถึงเกาะกลางแล้วนะผมก็จะบินเลยไปเลยนะ เออแล้วผมก็เจอคนแล้วนะเขากำลังแดบไปนะเออ เขากำลังแดบจากเกาะแรกนะผมหันไปเห็นพอดีนะตอนแรกน่ะแดบไปนะผมก็กระโดดลงและแดบไปเลยแดบแดบตามไปเลยนะ ก็จนแดบไปถึงเกาะแรกเลยนะเอ้ยเกาะกลางไม่ใช่เกาะแรก แดบกลางอากาศไปเลยนะครับเพราะผมไม่ตันเลยนะอยู่เนี่ยสองพันห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสูงสุดนะครับ เดี๋ยวอัปเดตหน้าก็น่าจะเป็นสองพันหกร้อยห้าสิบแหละเออร้อยเวลมันขึ้นมาทีละร้อยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมผมย้ำแบบนี้ทุกคลิปเลยนะบ้านผมอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะหลานผมมานะมันก็เลยดังไปธรรมดานะครับผมแล้วผมก็จะเอาผล ผลควัน smoke ไปแจกนะฮะก็ส่งเลย วาง โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมก็ให้ผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะจบกันเพียงเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกันที่ใหม่นะครับผม เดี๋ยวอาจจะมาส่งบนโอ้โหผมโดนเปิดนะครับก่อนจะปิดคลิปผมขอฆ่าก่อนได้ไหม <laughs> ผมผมขอฆ่าก่อนได้ไหมครับแป๊บหนึ่งนะฮะผลช้างด้วยนะประเด็นเนี่ยมันผลช้าง skill ไม่มีไม่ได้ฟาร์ม skill ไว้นะครับ ก็ combo ไม่ค่อยได้นะ ดีดกลับเฉยเลย มันไม่มี skill ไว้เล่นนะ ก็ไม่ใช่รหัสหลักอะเนาะเออ ก็เดี๋ยวผมจะตีไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรียบร้อยครับ เอาสองตัวไปเลยดีกว่าอ่ะเรียบร้อยคลิปนี้ผมก็จะผมก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ในเกม Roblox ใน Blox Fruits กันนะครับผมขอบขอบคุณครับ